เอาละครับ เรากลับมาในช่วงชีวิตติดฟาร์มกับ Pet Simulator นะฮะ อ่า หลังจากอัปเดตมานะครับ คราวนี้มาถึงช่วงการฟาร์มแล้วก็เปิดสัตว์เลี้ยงนะฮะ ตอนนี้ผมฟาร์มเงินมา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า billion นะฮะ เราลองมาเปิดดูนะฮะว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า billion เนี่ย จะได้ตัวที่เป็น mythical กี่ตัวนะครับ ตัวใหญ่เนี่ยผมอาจจะยังไม่หวัง แต่ว่าจะพยายามเปิดให้ได้ พออัปเดตมาใหม่ตอนนี้คือ Tech Coin มันฟาร์มได้เร็วขึ้นนะฮะ ประมาณ อ่า สองชั่วโมงนะครับ ได้เต็มหลอดตรงนี้ ใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมง เปิดได้รอบหนึ่งอ่ะ ผมจะลองเปิดไปเรื่อยๆดูว่ามันจะได้สักกี่ตัวนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเปิดได้กี่รอบนะครับ ต้องฟาร์มก่อน ผมเก็บเอาไว้เฉพาะ mythical กับ exclusive นะฮะ ที่เหลือลบไปเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งลบอยู่นะฮะ ประหยัดเวลาหน่อย boost เรียบร้อยแล้ว มาดูว่าเป็นยังไง ตรงนู้นก็ยังขุดอยู่เลยนะ ยังขุดไม่เสร็จ เงินยังส่งมาเรื่อยๆ จระเข้ epic กับ rare ลบไปเลยนะฮะ ลบไปให้หมดเลย เฮ้ยมันไปเร็วมากเลยนะ มันแหว่งไปเร็วมากเลยเงิน ที่ฟาร์มมา จะห้าสิบ billion แล้วเหรอ แป๊บเดียว อ๋อรอบหนึ่งมันเก้า billion สาม billion คูณสาม billion สามตัวนะฮะ เงียบกริบ ผ่านไปครึ่ง โอ้ยเพิ่งจะมา โอ้โห สี่ร้อยสี่สิบห้า เกินครึ่งไปแล้วนะ เพิ่งจะมาตัวแรก โอ้โห เฮ้ยถ้าเกิดฟาร์มรอบนึงเปิดได้แค่ตัวเดียว แล้วไม่ได้เป็น rainbow ด้วยนะ มันเปลืองเวลามากเลยนะเนี่ย สองตัว <laughs> เหลือร้อยกว่า ได้มาสองตัว อีกสักตัวหนึ่งไหม โอ้ยออกยากมาก ฟาร์มสองชั่วโมง เอออะไร โอ้โห coin regen ระดับสามคืออะไรเนี่ย สองตัวฮะ ได้มาสองตัวแล้ว ดีใจหน่อย ไม่ใช่ rainbow ด้วยนะ โอ้โห เปิดยากมาก หมดแล้ว ได้มาแค่สองตัว สองตัวถ้วน โอ้โห อ่ะทำไมเงินมันค้างอยู่ตรงนี้เนี่ย magnet ซื้อแล้วนะ ไม่เห็นมาเลย โอเค สองตัวนะฮะ ดูจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ สองตัวเท่านั้น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า billion ได้ mythical มาสองตัว มันคุ้มไหม Glittering ด้วย โอ้โห รอบนี้เปลี่ยนแผนใหม่ครับ ผมจะเก็บ Epic กับ Legendary เอาไว้ด้วย เอาไปฟิวส์เอาไปรวมให้กลายเป็นตัวที่เอามาช่วยขุดได้นะฮะ เพราะว่าผมว่าถ้าเกิดไปรวมเนี่ยน่าจะมีพลังขุดที่เยอะกว่านี้ รอบแรกเปิดทิ้งไปซะเยอะเลยเสียดาย อ่ะ มาอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าได้กี่ตัว จระเข้เนี่ยน่าจะรวมได้ เดี๋ยวเอาไปฟิวส์ด้วย เอามาช่วยขุดหน่อย เพื่อจะประหยัดเวลามากขึ้นนะฮะ รอบแรกได้ไปสองตัว <laughs> นั่งฟาร์มอีก สองชั่วโมง จะมาอีกกี่ตัวรอบนี้ โอ้โห กว่าจะมาตัวแรก โอ้โห ผ่านไปสามร้อยกว่า เหลืออยู่หกร้อยนะฮะ ตัวแรกมาแล้ว จะได้สักกี่ตัวรอบนี้ คือถ้าเกิดให้เดานะ ผมว่ารอบหนึ่ง น่าจะประมาณ สองสาม ตัว เฉลี่ยคือ สองสาม ตัว น่าจะประมาณนั้น เพราะมันออกยากมากเลยอ่ะ เขาไม่ยอมบอกเปอร์เซ็นต์ไง ผมโอ้ ต่อเนื่องเลย สองตัว สองตัวแล้ว สองตัวแล้ว โอ้ ต้องพูดเยอะๆใช่ไหม <laughs> นี่มันต้องวนนะเกมนี้ วนปุ๊บออกปั๊บ สองตัวแล้วขออีกตัวหนึ่งครับ ขออีกสักตัวหนึ่ง อ่าฮะ Rainbow Gator มาเยอะๆหน่อยสิ จะได้เอาไปฟิวส์ มาช่วยขุด หมดแล้ว ได้มาสามตัวฮะรอบนี้ รอบแรกสองใช่ไหม ได้มาห้าตัว โอ้โห คุ้มไหมเนี่ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า billion เฉลี่ยแล้วได้ประมาณ สองสาม ตัว เอาละครับ กลับมากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ รอบที่สามนะครับ ข้ามวันมาแล้วนะฮะ วันนี้วันนี้วันจันทร์นะครับ เล่นมาสองวันแล้วนะ เมื่อคืนก็ตีหนึ่งอีกแล้ว รอพ่อค้ามานะครับ ซื้อมาได้อีกสามตัว เดี๋ยววันนี้จะทำเป็น Dark Matter ให้หมด แล้วก็ไปฟาร์มใหม่ คือจริงๆผมอยากได้นะ ตัวใหญ่ ตั้งเป้าไว้ว่ารอบนี้จะเปิดให้ได้ มันจะเปิดได้ไหม เพราะมันน่าจะดูเท่นะตัวนี้ รู้สึกว่าจะชื่อ Glitch Cat นะครับ เป็นตัวใหญ่ ขอสักตัวหนึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าเปิดด้านขวาเนี่ย มันจะมีโอกาสออกเยอะกว่าหรือเปล่า หรือว่ามันไม่มี มันไม่มีรูปอะแต่มันมีอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย ผมว่ามันน่าจะมีนะในตู้นี้ แต่มันใช้เยอะมากนะครับ ยี่สิบเจ็ด billion คือแค่สาม billion เนี่ยเปิดแป๊บเดียวก็หมดแล้ว ถ้าเปิดตู้นี้คือ โอ้โห ต้องฟาร์มเท่าไหร่ ฟาร์มใหม่เปิดใหม่ ชีวิตวนเวียนอยู่แค่นี้ ฟาร์มแล้วก็เปิด ฟาร์มแล้วก็เปิด มา มันได้รอบหนึ่งกี่ตัวนะ เปิดทีละสามตัวก็เก้า billion เรามีเก้าร้อยเก้าสิบเก้า billion ก็หมายความว่า เปิดได้ อ่า สามร้อยสามสิบสาม ตัว ใช่ไหม รอบหนึ่ง คราวนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ เราเก็บสะสมตัวที่เปิดได้มา เอาไปฟิวส์แล้วก็เอาไปทำ Dark Matter กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาพวกนี้เนี่ยที่ได้มาเอามาใช้เปิดในเขาอื่น มาฟาร์ม ฟาร์มเพิ่ม <laughs> มันพยายามเกินไปไหม เดี๋ยวนะ หายไปแล้วหนึ่งร้อยกว่า ยังไม่มีมาเลย mythic คือรอบนี้มันฟาร์มแบบ เอ เอฟ เค ไม่ได้แล้วมันต้องนั่งเล่น แล้วเงินมันเต็มเร็วนะฮะ มันฟาร์มเผื่อไว้ไม่ได้ไง ฟาร์มครบก็ต้องเปิด ไม่มาเลยครับ mythical แค่ mythical ยังไม่มาเลย ไอตัวใหญ่เนี่ยน่าจะเป็นเอ็กโกมาแล้วตัวหนึ่ง ไม่ rainbow ล่ะ เป็น rainbow สักหน่อยก็จะดี ตัวใหญ่นี่คือ exclusive ใช่ไหม แล้วก็เมื่อกี้คือ mythical เนี่ยเพชรผมเหลือแค่ยี่สิบสามล้าน ซื้อเมื่อวานหมดเลย ต้องนั่งฟาร์มเพชรมาอีกอะแต่ขนาดตอนของคริสต์มาสน่ะ ผมเปิดนานมากเลยนะ เปิด เปิดครึ่งวันได้ ฟาร์มแล้วก็เปิด ฟาร์มแล้วก็เปิด เพราะว่ามันเก็บได้เยอะไง มันใช้เงินน้อยกว่า ยังไม่ได้เลยนะแมวตัวใหญ่ โอ้สองตัวแล้ว ยังไม่ได้เลยแมวตัวใหญ่ตอนคริสต์มาส อ๋อสามตัว โอเค ไม่ติด rainbow มาสักหน่อย อันนี้คือไม่ได้เป็นตู้อีเวนต์ มันหมายความว่าตู้นี้จะอยู่ไปตลอดหรือเปล่า ถ้าอยู่ไปตลอดนี้แสดงว่าเราเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องรีบ แล้วเป็นแมวตัวใหญ่คือ skill มันก็ดีที่สุดอยู่แล้ว สามร้อยละ ได้มาแค่สามตัว <laughs> สุดท้าย เออ หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้ว โอ้โห เกลี้ยงเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ มันเหลือแค่นี้พอดีเลยเหรอ อะไรมันจะพอดีขนาดนั้น สรุปคือเราเปิดมาสามรอบนะฮะ ได้มาแค่ ก็ได้มาประมาณรอบหนึ่งเฉลี่ย สองสามตัวนะฮะ เฉลี่ยรอบหนึ่งประมาณสามตัว โอ้โห ฟาร์มกันเหงือกแห้งฮะ <laughs> ออกยากซะเหลือเกิน แล้วตัวใหญ่จะเหลือไหม อ่ะ เรามาเปลี่ยนให้เป็น Dark Matter ให้หมด เรามีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกตัวนะฮะ แต่สำหรับคนอื่นที่เล่นอยู่คือไม่ต้องไปเติมนะ มันต้องมานั่งทำอย่างนี้ทุกรอบที่อัปเดตมันก็ไม่ไหวอะมันเปลือง เล่นเอาเท่าที่ตัวเองพอใจก็พอแล้ว โอเค หกตัวนะฮะ เรียบร้อย มันเปลี่ยน skill ให้ด้วยไหม Glittering Loyalty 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 เอ้ยดีมาก มันก็ยังนานอยู่ดีนะฮะ ไม่ได้รู้สึกถึงความเร็วขึ้นเลย <laughs> ขนาดห้า Trillion ห้า Trillion นะ ห้า Trillion โอ้สี่ Trillion ก็มีเหรอ ทำไมไม่ทำให้มันเท่ากันล่ะ สี่ Trillion นะฮะ ห้า Trillion แต่ถ้าเกิดมาฟาร์มตรงนี้มันเร็วกว่า แป๊บเดียว แต่ขี้เกียจนั่งเฝ้าอ่ะ มันเสียเวลามาก อ่ะ โอเคครับ ผมจะพยายามเปิดให้ได้ตัวใหญ่ เจ้า Glitch Cat ในตู้แฮกเกอร์นะฮะ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ